สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการค่ะ ดิฉันนางสาว Amnauyporn singpirom ครูโรงเรียนสุเหร่าคลอง สิบแปด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตหนึ่ง วันนี้จะมานำเสนอผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการจัดการเรียนรู้ตามแนว Active Learning ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูง เชิงระบบ GPAS ไฟว์ Steps เพื่อส่งเสริมความเป็นเลิศของสถานศึกษาค่ะ ชื่อผลงานนะคะ เรื่องการจัดการเรียนรู้เชิงรุก GPAS ไฟว์ Steps โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน Activity Based Learning เอ บี แอล ผ่านกระบวนการทำงานเป็นทีม รายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ ข้อมูลผู้นำเสนอค่ะ นางสาว Amnauyporn singpirom ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนสุเหร่าคลอง สิบแปด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตหนึ่ง เป็นครูผู้สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ค่ะ สำหรับสภาพความเป็นมาความสำคัญของนวัตกรรมที่นำเสนอ เนื่องจากปัจจุบันค่ะภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่มีความสำคัญ และมีความจำเป็นที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะทักษะการฟังและการพูดเป็นทักษะที่สำคัญ เนื่องจากเป็นทักษะที่แสดงให้เห็นว่าผู้พูดมีความรู้ทางภาษา และความรู้สึกการใช้ภาษาเพื่อสื่อสารในชีวิตประจำวัน นอกเหนือจากนี้ทักษะการฟังและการพูดยังช่วยให้ผู้เรียนเรียนรู้ทักษะอื่นได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ในฐานะที่ข้าพเจ้าสอนกลุ่มสาระการรู้ภาษาต่างประเทศ จึงทราบถึงปัญหานักเรียนขาดทักษะในการฟังและพูดภาษาอังกฤษขาดความมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อสื่อสาร ข้าพเจ้าจึงเลือกใช้วิธีการแก้ปัญหาให้กับนักเรียน โดยการใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก GPAS ไฟว์ Steps โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน Activity Based Learning เอ บี แอล ผ่านกระบวนการทำงานเป็นทีม เพื่อพัฒนาทักษะการฟังและการพูดผ่านกิจกรรมเกม และสื่อการเรียนการสอนต่างๆ ค่ะ จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงานค่ะ หนึ่ง เพื่อพัฒนาทักษะการฟังและการพูดสื่อสารภาษาอังกฤษของนักเรียนโรงเรียนสุเหร่าคลอง สิบแปด สอง เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนสุเหร่าคลอง สิบแปด มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนวิชาภาษาอังกฤษ สาม เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนสุเหร่าคลอง สิบแปด มีความมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารมากขึ้น สี่ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการทำงานเป็นทีมค่ะ เป้าหมายของการดำเนินงานนะคะ เป้าหมายเชิงปริมาณค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนสุเหร่าคลอง สิบแปด จำนวน ยี่สิบหก คน ได้รับการพัฒนาทักษะการฟัง การพูด โดยใช้กิจกรรมเป็นฐานผ่านกระบวนการทำงานเป็นทีมค่ะ เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนสุเหร่าคลอง สิบแปด มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนภาษาอังกฤษ มีความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารได้อย่างมั่นใจ และเกิดทักษะการทำงานเป็นทีมร่วมกันค่ะ กระบวนการผลิตค่ะ ข้าพเจ้าได้ใช้กระบวนการผลิตนวัตกรรมตามหลักของวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ของเดมมิง ซึ่งประกอบขั้นตอนทั้งหมด สี่ ขั้นตอน คือ การวางแผน การปฏิบัติ การตรวจสอบเปรียบเทียบ และการปฏิบัติหลังการตรวจสอบ ซึ่งในส่วนของขั้นตอนการนำไปใช้ มีดังนี้ค่ะ จากแผนการเรียนรู้นะคะ ในการใช้การจัดการเรียนการสอนรูปแบบ GPAS ไฟว์ Steps โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน ผ่านกระบวนการทำงานเป็นทีม ขั้นที่ หนึ่ง ค่ะ ขั้นสังเกตและรวบรวมข้อมูล ในขั้นนี้นะคะ ดิฉันจะใช้กิจกรรมสื่อภาพจาก Canva กระตุ้นความสนใจในการนำเข้าสู่บทเรียน แทนการที่ครูจะบอกหัวข้อในการเรียนให้กับผู้เรียนโดยตรงค่ะ โดยในภาพนะคะจะมีสิ่งที่แตกต่างกัน ครูก็จะช่วยกระตุ้นนักเรียนถามว่าสองภาพนี้มีลักษณะใดที่เหมือนกันหรือแตกต่างกัน จากนั้นค่ะเราจะสรุปค่ะว่าสิ่งที่แตกต่างกันคือลักษณะทางกายภาพและก็เครื่องแต่งกาย ซึ่งเป็นคำศัพท์ที่นักเรียนได้เรียนรู้มาแล้วจากชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ ในขั้นตอนที่สองค่ะ ขั้นวิเคราะห์สรุปความรู้นะคะ ในขั้นตอนนี้ค่ะ ข้าพเจ้าเลือกใช้กลยุทธ์การทำกิจกรรมการทำงานเป็นทีม การแข่งขันเกม Secret Code ค่ะ โดยเปิดโอกาสให้นักเรียนมีกิจมีส่วนร่วมในกิจกรรมทายคำ วิธีการก็คือให้ผู้เล่นนะคะแบ่งนักเรียนออกเป็น สี่ กลุ่ม แต่ละกลุ่มนะคะในแต่ละคนจะมีบัตรตัวเลขประจำตัวของนักเรียน เมื่อคุณครูเปิดคำถาม ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มช่วยกันคิดคำตอบจากภาพปริศนา จากนั้นค่ะคุณครูจะสุ่มเรียกตัวเรียกตัวเลขที่ต้องการนักเรียนที่ถูกสุ่มนะคะ ก็จะรีบลุกขึ้นตอบค่ะ ว่าคำศัพท์นั้นคือคำว่าอะไรนะคะ โดยในแต่ละข้อคุณครูจะให้เวลาในการคิดนะคะ ซึ่งในกลุ่มถ้าหากมีนักเรียนคนใดที่ไม่ทราบคิดไม่ทัน เพื่อนในกลุ่มก็สามารถที่จะช่วยบอกได้นะคะ เพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะโดนสุ่มตอบ สุ่มตัวเลขเพื่อจะตอบคำถามนะคะ เมื่อทำครบแล้วนะคะ คุณครูก็จะสรุปทบทวนบทสนทนาเกี่ยวกับการถามตอบลักษณะของบุคคล และเครื่องแต่งกายที่นักเรียนได้เรียนผ่านมาแล้วจากชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างภาพกิจกรรมนะคะ จะสังเกตว่าแต่ละกลุ่มนะคะ จะมีตัวแทนชูป้ายนำเบอร์และตอบคำถามค่ะ ในส่วนของขั้นที่ สาม ค่ะ ขั้นปฏิบัติและสรุปความรู้หลังการปฏิบัติ ในขั้นตอนนี้นะคะ ข้าพเจ้าใช้กลยุทธ์กิจกรรม Speaking Card สำหรับการฝึกปฏิบัติการฟังและการพูดสนทนาผ่านกระบวนการทำงานเป็นทีม โดยคุณครูนะคะจะแจก Speaking Card ให้นักเรียนแต่ละกลุ่ม กลุ่มละ หนึ่ง ชุด เป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่ได้เรียนเกี่ยวกับการบรรยายลักษณะ รูปร่างลักษณะกายภาพภายนอกและเครื่องแต่งกายนะคะ โดยในแต่ละกลุ่มค่ะ จะต้องแจกการ์ด speaking card ให้ทุกคนในกลุ่ม พร้อมช่วยกันฝึกถามตอบ กลุ่มใดถามตอบครบทุกคนก่อนนะคะ กลุ่มนั้นก็จะเป็นผู้ชนะและได้รับคะแนนเพิ่ม ซึ่งในในขั้นตอนนี้ค่ะ เด็กๆก็จะช่วยเพื่อนที่นักเรียนที่ยังอ่านไม่คล่องนะคะ ในการแนะนำในการอ่านถามคำถาม และก็ช่วยกันตอบคำถามค่ะ อันนี้เป็นภาพกิจกรรมของขั้นที่สามนะคะ ขั้นปฏิบัติและสรุปหลังความรู้นะคะ และสรุปหลังการปฏิบัติค่ะ ขั้นที่สี่ค่ะ คือขั้นการสื่อสารและนำเสนอนะคะ ในขั้นตอนนี้ค่ะ ข้าพเจ้าเลือกใช้กลยุทธ์กิจกรรม Draw Me โดยครูแจกกระดาษโปสเตอร์แข็งให้แต่ละกลุ่มนะคะ จากนั้นให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะทำกิจกรรม Draw Draw Me โดยในกิจกรรมนี้ครูจะชี้แจงกติกาและเงื่อนไขของกิจกรรมว่า นักเรียนทุกคนในกลุ่มนะคะ ต้องช่วยกันฟังข้อความจากคุณครู ซึ่งคุณครูจะพูดข้อความทีละประโยค เมื่อนักเรียนฟังข้อความเสร็จ สามารถวาดและช่วยกันระบายสีตามสิ่งที่นักเรียนได้ฟัง โดยคุณครูจะมีข้อความทั้งหมด สิบ ประโยค และมี bonus point อีกหนึ่งประโยค ซึ่งในกิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆจะต้องช่วยกันฟังและจับข้อมูลที่ได้รับจากการฟังว่าคุณครูฟังผู้สื่อสารอะไร จากนั้นนักเรียนนำสิ่งที่ได้รับจากการฟังวาดออกมาเป็นภาพ โดยร่วมมือร่วมใจกันทั้งกลุ่มเลยค่ะ ในขั้นตอนที่สี่ค่ะ ขั้นสื่อสารและนำเสนอ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรม Drawing Me หมดแล้ว ครบถ้วนเสร็จสิ้นแล้วทั้ง สิบ ประโยค เด็กๆก็จะเขียนชื่อภาพตัวละครที่เด็กๆได้วาด โดยในขั้นตอนนี้ค่ะ คุณครูจะนำสื่อการสอน Who am I Chart ซึ่งเกิดจากการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ในการเจนภาพที่นักเรียนเขาได้สร้างไว้ตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วนะคะ มากำหนดเป็นชื่อ และคุณครูให้เด็กๆพิจารณาว่ารูปภาพจากกิจกรรม Drawing Me ที่เด็กๆได้วาดนั้น ตรงหรือคล้ายคลึงกับใครตามชาร์ตของ Who am I Chart ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในขั้นตอนนี้ค่ะ คุณครูก็จะขอให้ตัวแทนแต่ละกลุ่มนำผลงานภาพวาดกิจกรรม Draw Me นำเสนอหน้าชั้นนะคะ โดยคุณครูจะแจกแบบประเมินผลงานกิจกรรม Draw Me ให้สมาชิกในกลุ่มที่เหลือ ช่วยกันประเมินผลงานของตนเองร่วมกันกับครู โดยถ้ากลุ่มไหนปรากฏร่องรอยผลงานบนภาพวาดตามสิ่งที่ได้ยินได้ฟัง ก็จะได้รับคะแนนไปทีละข้อจนครบ สิบเอ็ด ข้อค่ะ ในขั้นตอนนี้จะเป็นการประเมินความรู้ความเข้าใจร่วมกันระหว่างครูกับนักเรียนนะคะ ในส่วนของขั้นที่ ห้า ค่ะ คือขั้นประเมินเพื่อเพิ่มคุณค่าบริการ สังคมและจิตสาธารณะ Self Regulating นะคะ ในขั้นตอนนี้ค่ะ ข้าพเจ้าใช้กิจกรรม twenty question ค่ะ เพื่อสรุปข้อมูลร่วมกัน โดยคุณครูค่ะจะสร้างสถานการณ์ เพื่อเชื่อมโยงให้นักเรียนเห็นถึงความสำคัญและประโยชน์จากการฟังพูดบรรยายของลักษณะคนและการสวมใส่เสื้อผ้าในชีวิตประจำวัน โดยที่คุณครูชี้แจงว่านักเรียนต้องใช้ภาษาอังกฤษตั้งคำถาม สืบหาข้อมูลจากครูว่าตัวละครที่ครูต้องการคือตัวละครใด ผ่าน Who am I chart ในสถานการณ์ตัวอย่างต่างๆ เช่น My sibling is lost at the airport. I can't find. Could you help me? จากสถานการณ์นี้คุณครูกำหนดว่าลูกพี่ลูกน้องของฉันนะคะหลงทางในสนามบิน ฉันไม่หาเขาไม่เจอ คุณช่วยฉันหน่อยได้ไหม เด็กๆก็จะใช้ twenty question ในการถามว่าลูกพี่ลูกน้องของคุณมีลักษณะแต่งกายอย่างไร รูปร่างอย่างไร ลักษณะผมลักษณะตาเป็นอย่างไรค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ คุณครูต้องการที่จะให้เด็กๆเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันให้ได้มากที่สุดค่ะ ผ่านอีกผ่านกิจกรรม ประยุกต์ใช้ความรู้ผ่านกิจกรรม One Note One Minute โดยคุณครูนะคะจะแจกกระดาษให้นักเรียนเขียนคำตอบในตัวอย่างคำถามว่า จากความรู้ที่นักเรียนได้รับ นักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ในสถานการณ์ใดบ้าง เด็กๆก็จะเขียนตอบอย่างอิสระค่ะ เช่นในสถานการณ์หลงทางกับผู้ปกครอง ในสถานการณ์มีขโมยขึ้นบ้าน ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้นะคะ เวลาที่เราจะต้องใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร เพื่อชี้ตัวบอกลักษณะของบุคคล ก็จะต้องเกี่ยวข้องกับการบรรยายลักษณะทางกายภาพ และเครื่องแต่งกายค่ะ จากผลการดำเนินงานผลสัมฤทธิ์และประโยชน์ที่ได้รับนะคะ นักเรียนมีทักษะในการฟังพูดภาษาอังกฤษ และการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติ นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการพูดในวิชาภาษาอังกฤษ เนื่องจากมีการสร้างกิจกรรมและบรรยากาศที่ดีในห้อง ทำให้นักเรียนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อครูและเพื่อนร่วมชั้น นักเรียนเกิดความมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษ นักเรียนเกิดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการทำงานเป็นทีมค่ะ นอกจากนี้ผลสัมฤทธิ์จากการประเมินระหว่างเรียนร่วมกันระหว่างครูกับนักเรียนปรากฏว่าในแต่ละกลุ่มมีระดับการฟังและเข้าใจอยู่ในระดับยอดเยี่ยม Excellent ทุกกลุ่มเลยค่ะ นอกจากนี้ค่ะจากการทดสอบท้ายคาบก่อนเรียนและหลังเรียนนะคะ พบว่าหลังเรียนนักเรียนมีผลการทดสอบเพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบห้า ค่ะ จากตัวอย่างนี้นะคะทางคุณครูนะคะได้ใช้โปรแกรม Plickers ในการทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนปรากฏว่ามีผลคะแนนเพิ่มขึ้นค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับค่ะ ได้รูปแบบแนวทางการจัดการเรียนรู้ที่พัฒนาทักษะการฟังและการพูดสื่อสารภาษาอังกฤษของนักเรียนนะคะ ได้ฝึกทักษะการฟังการพูดสนทนาภาษาอังกฤษง่ายๆ เพื่อต่อยอดการเรียนรู้ในอนาคต ได้แนวคิดในการพัฒนาและสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนา ทักษะการฟังและทักษะด้านอื่นๆในวิชาภาษาอังกฤษต่อไปค่ะ ปัจจัยแห่งความสำเร็จของ การเรียนรู้แบบแนวทางนวัตกรรมการเรียนรู้ในครั้งนี้นะคะ ผู้บริหารสถานศึกษาให้การสนับสนุน ให้คำแนะนำในการพัฒนานวัตกรรม รูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก GPAS ไฟว์ Steps โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน Activity Based Learning เอ บี แอล ผ่านกระบวนการทำงานเป็นทีม ผู้บริหารสถานศึกษาและข้าราชการครู ให้ข้อคิดเห็นเสนอแนะแนวทางแบ่งปันแนวคิดเทคนิควิธีการผ่าน พี แอล ซี ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ จากการใช้นวัตกรรมการสอนในรูปแบบ GPAS ไฟว์ Steps โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน ผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบ เป็นทีม ทำให้ผู้เรียนนะคะ มีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีผลสัมฤทธิ์สูงกว่าระดับประเทศ ซึ่งมีคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศคิดเป็นร้อยละ สามสิบสามจุดสี่เก้า และคะแนนเฉลี่ยระดับโรงเรียนคิดเป็น สามสิบเจ็ดจุดศูนย์สอง ซึ่งสูงกว่าระดับประเทศร้อยละ สามจุดห้าสาม ค่ะ บทเรียนที่ได้รับนะคะ ในการจัดกิจกรรมค่ะ ครูควรให้คำปรึกษานักเรียนอย่างใกล้ชิด มีการกำหนดเป้าหมายเวลาและชี้แจงกติกาให้ชัดเจน การพูดสื่อสารภาษาอังกฤษนั้น ครูผู้สอนต้องพูดช้าๆ ชัดๆ เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกฟังและพูดได้ถูกต้อง ครูควรเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แลกเปลี่ยนความคิดและช่วยกันออกแบบในกิจกรรมครั้งต่อไปค่ะ นอกจากนี้ค่ะ เพื่อพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษให้ครอบคลุมทั้ง สี่ ทักษะ คุณครูควรเสริมทักษะการ นอกเหนือจากการฟังการพูด คุณครูควรเสริมทักษะการอ่านและการเขียน สอดแทรกกิจกรรมลงไปใน บทเรียนด้วยเพื่อฝึกย้ำซ้ำทวนจากการฟังสู่การอ่านและการเขียนค่ะ การเผยแพร่ค่ะ ข้าพเจ้าได้เผยแพร่ผลงานผ่านทางช่องทาง YouTube ของข้าพเจ้า นอกเหนือจากนี้ค่ะ ข้าพเจ้าได้เผยแพร่ผลงานการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อินสกูล ดอท คอม ค่ะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์แหล่งเรียนรู้ของครูทั่วไปนะคะ โดยมีผู้สนใจและดาวน์โหลดมากกว่า เจ็ดสิบเจ็ด ครั้งนะคะ และมีผู้เข้ารับชมมากกว่า สองพัน คนค่ะ ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับเกียรติบัตรการรางวัลครูผู้เผยแพร่แบ่งปัน Best Practice การจัดการเรียนรู้ Active Learning เป็นที่ประจักษ์มากกว่า หนึ่งพัน คนค่ะ นอกจากนี้ค่ะ รางวัลที่ได้รับข้าพเจ้าได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับดีเยี่ยมประเภทบทความ โซนที่ สี่ เพิ่มคุณภาพการเรียนรู้ ภายใต้โครงงานสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และแสดงผลงานนิทรรศการออนไลน์ โอ เบค Fair Share and Learn จากผลงานสู่การแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรียนดีมีความสุข จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ ดังภาพที่เห็นนี้เลยค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ข้าพเจ้ายังได้รับเกียรติบัตรรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับดีเยี่ยมการประกวดวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างประเทศระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตหนึ่งค่ะ และยังได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับดีเยี่ยมการประกวด Best Practice การจัดการเรียนรู้ Active Learning ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศระดับชั้น ป หนึ่งถึงสาม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตหนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยค่ะ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้าพเจ้าได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะ การขยายผลนะคะ ข้าพเจ้าได้รับการคัดเลือกเป็นครูต้นแบบกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สู่ฐานสมรรถนะรูปแบบออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตหนึ่งค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ข้าพเจ้ายังได้รับเชิญจากมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ให้เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการสร้างรูปแบบร่วมในการผลิตบัณฑิตและพัฒนาครูฐานสมรรถนะ เพื่อพัฒนากำลังคนในสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในฐานะศิษย์เก่าครูต้นแบบ จากศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง สามสิบแปด แห่งค่ะ และทั้งหมดนี้ที่กล่าวมานะคะ ก็เป็นผลงาน Best Practice วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก GPAS ไฟว์ Steps โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน Activity Based Learning ผ่านกระบวนการทำงานเป็นทีมค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ